สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อไพ่อ่านใจความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวม คงไม่ตรงกับทุกท่านนะครับ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณไพ่อ่านใจความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานในตัวตนมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของเราเอง โอกาสที่เราจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเรานะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ที่ตัวของเราในวันที่เขาหมดรักในวันที่เขาหมดใจเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะถอยเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดิน เป็นฝ่ายเราเลือกที่จะหันหลังให้กับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่3ถ้วย third party หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์นะมีไพ่แห่งการที่คนที่คบไปเรื่อยคนที่รักไปเรื่อยคนที่ไม่ได้ให้สถานะ คนที่ไม่ได้แคร์ในความรักความสัมพันธ์ที่เราให้กับเขาในวันนั้นเป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในมุมเดิมในที่เดิมในสิ่งเดิมๆในการกระทำเดิมๆในที่เรากำลังทุ่มเทให้กับสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เรามุ่งมั่นคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณให้ใจกับเขาในเต็มที่ในสิ่งที่เราให้ใจกับคนคนหนึ่งแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความไม่เอาใจใส่คือความไม่ได้เท่าเทียมนะครับเป็นพลังงานไพ่ เก้าดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความคิดไม่ได้ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกยังเอาเขาออกจากความคิดทำไมยังถึงยังเอาเขาออกจากความคิดและความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ผูกพันกับใครแล้วคุณเป็นคนที่มอบใจมอบความรู้สึกมอบความผูกพันเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะมีพลังงานไพ่เรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นความทรงจำกับอดีตที่ผ่านมามันแก้ไขกับอดีตไม่ได้การที่จะมีคนคนหนึ่งกลับมาแก้ไขในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันคุณอยากได้รับกับความเอาใจใส่และความดูแลและความห่วงใยหรือมีคนที่อยากมีเรื่องราวเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันเขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมในเส้นทางเดินเป้าหมายในสตอรี่ในเรื่องราวที่มีคุณเขาอยากกลับมาเป็นคนที่เข้าใจเป็นคนที่คุ้นเคยเป็นคนที่ผูกพันนะมีพลังงานไพ่เดวิล ความคลั่งรักหรือการหวงแหน หรือมีคนที่กำลังแอบหึง มีคนที่กำลังแอบหวง มีคนที่เสียดายโอกาส มีคนที่เสียดายสิ่งที่ในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราดูแลและสิ่งที่เราห่วงใยในวันนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังติดแงกอยู่กับความรู้สึกและความคิดวกวนและความคิดสับสนว่าจะทำยังไงที่จะได้รับความรู้สึกเหมือนเดิมหรือการกลับมาแก้ไข คุณยังพร้อมเปิดโอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cup นะคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่ของความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมาหรือมีคนที่เห็นว่าโอกาสที่เขาอาจจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มันช่างน้อยเหลือเกินในวันที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกในจิตวิญญาณและในจิตใต้สำนึกของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แคร์คุณมากคิดถึงคุณมากโหยหาคุณมากนะมีพลังงานไพ่ความ Eight of Cup การเริ่มต้นโอกาสความเปี่ยมล้นความสุขที่ได้อยู่กับคุณในวันนั้นมีคนที่ยังคิดถึงความหวังและความสุขที่คุณกับเขาเคยพูดร่วมกัน โอกาสที่มีไว้ให้คนแก้ไขโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าในวันหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาไขว่คว้าโอกาสในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครความรู้สึกใหม่สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเป็นพลังงานไพ่การแงนมองไปบนฟ้าไกลจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกิน เขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมในความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาเองเขาอยากให้คุณเห็นในความรู้สึกและหัวใจของเขาที่เขากลับมาเริ่มรักคุณเริ่มผูกพันเริ่มในความรู้สึกใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจการพูดถึงความรู้สึกความรู้สึกตรงกับคำพูดตรงกับการกระทำความรักและความผูกพันที่มีให้แก่การช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่นะมีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญคือพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณนะครับ สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เรามีการที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีเป็นการมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความมั่นคงเคยมีพร้อมหน้าเคยอยู่พร้อมตาเคยทำทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการที่คุณได้ให้ความรู้สึกให้ความคิดการเตือนเขาการบอกเขาการพูดการคุยคุณเป็นคนที่แคร์กับความคิดคุณเป็นคนที่แคร์กับความรู้สึกคุณเป็นคนที่ห่วงใยเขาที่สุดในตอนนี้มีคนที่กำลังรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในวันที่ห่างไกลกันในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่ไม่ได้พบเจอหรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์หรือคนที่ หวังผลประโยชน์ในตัวของเขาหรือการที่ไปพบเจอกับคนที่มีเจ้าของเป็นพลังงานไพ่การที่ในวันนั้นที่เขาหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวในชั่ววูบแห่งอารมณ์และความรู้สึกในวันที่เขากลับมามีสติในวันที่เขาเห็นจิตวิญญาณในวันที่เขาเห็นความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตกผลึกและตกตะกอนแห่งความคิดว่าใครคือคนที่ทำเพื่อเขาว่าใครคือคนที่ พร้อมที่จะทุ่มเทและพร้อมที่ก้าวผ่านอุปสรรคมันมีอุปสรรคมากมายที่เข้ามาในปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่การที่รักกันการที่แคร์กันการพบเจอในเรื่องความรักมันไม่ได้ง่ายที่เราได้มาพบมาเจอมารักมาผูกพันมาทำเพื่อกันนะการที่อยู่ร่วมกันแล้วการสร้างอนาคตและการมีความหวังและการก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันนะมีคนที่กำลังโหยหามีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่แหงนมองไปบนฟ้าไกลเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะการที่คนคนหนึ่งพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพร้อมที่จะสัญญาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่แคร์คุณมากขึ้นนะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขา มีไพ่พลังงานไพ่8ไม้เท้านะ8ไม้เท้าคือความทุ่มเทหรือการที่ความมุ่งมั่นหรือการที่เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความมุ่งมั่นมีความมุ่งหวังมีความตั้งใจมีการที่เราทำด้วยกันในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับการที่อยากกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเคลียร์ในทุกเรื่องราวเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาขอโทษในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนในวันนั้นกลับมาชัดเจนในวันนี้นะมีพลังงานไพ่5ดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่การเลิกราการหย่าร้างหรือคนที่มีอีโก้คนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากความรักการรักกันแล้วการที่เอาชนะในเรื่องอารมณ์และความรู้สึกการที่กลับมาใช้หัวใจที่ผูกพันใช้หัวใจที่ดูแลเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังลดอีโก้กลับเข้ามาขอโทษขอร้องตามตื้ออ้อนวอนวิงวอนขอร้องคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนคอย support คอยดูแลกับคอยห่วงใยกับคนที่เรารักการที่เราให้ใจกับเขาเขาต้องเห็นในใจและคุณค่าแห่งหัวใจที่เรามอบให้กับเขาในวันนั้นหรือเป็นฝ่ายเขาที่กลัวคุณไม่ให้โอกาสหรือกลัวคุณไม่ให้อภัยเพราะกับสิ่งที่เขาอาจจะผ่านมาทำผิดไว้เยอะทำผิดไว้มากเป็นเรื่องราวเก่าๆเป็นเรื่องราวเดิมๆถ้าคนคนหนึ่งยังมีพลังงานของไพ่การที่เขายังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการกระทำของเขาในวันนี้อาจจะเป็นฝ่ายเราที่นิ่งดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กำลังร้อนรนกำลังร้อนใจกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่8เหรียญการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ การที่คนคนหนึ่งที่กลับมาดูแลหัวใจของเรา การกลับมาทำให้เรา เชื่อมั่นทำให้เรา ไว้ใจทำให้เราแคร์เขาความรักคือการที่ทำให้คนคนหนึ่งไว้ใจความรักความผูกพันการเริ่มต้นด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ Eight of Swords ความจริงเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังยอมรับความจริงว่าเขาผิดในทุกๆอย่างเขาผิดในทุกๆเรื่องที่กระทำกับคุณไว้ในวันนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงคำพูดที่ไม่ได้ชัดเจนในวันนั้นเขาอยากกลับมาชัดเจนในวันนี้นะในวันนี้มันเหมือนการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแล้วเคลียร์ใจกับคุณในโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในตัวของเราเองนะไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้ไม่มีใครแก้การกระทำให้กับเราได้การแก้การกระทำด้วยตัวของเราเองในวันที่เป็นปัจจุบันอดีตที่ผ่านไปมันคงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงวันพรุ่งนี้ที่รอคอยวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้ว่าเราอยากมาพบเจอกันในทุกเรื่องราวในทุกเส้นทางเดินอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่การปกปิดการมีการปกปิดในความรู้สึกที่แท้จริงของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดแต่คนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในตอนนี้เหมือนเขาปกปิดกับความรู้สึกที่เขาทำผิดกับคุณไว้ในวันหนึ่งที่เขากลับมาแล้วเขาอยากกลับมาขอโทษคุณนะมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมคิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงสิ่งเดิมๆที่มีคุณนะครับเป็นให้การที่เรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆในวันนั้นยังอยู่ในความทรงจำยังอยู่ในความคิดการที่คุณเคยดูแลและคุณเคยเอาใจใส่และคุณเคยทำเพื่อเขาในวันนั้นมีพลังงานไพ่ใน5ถ้วยความเสียใจเขาไม่น่าที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในสิ่งที่ผ่านมาต้องจบเพราะพังเพราะเขาในตอนนี้ในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาหันไปทางไหนไม่มีคนที่เข้าใจไม่มีคนที่ คอยห่วงใยในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวและกำลังคิดถึงคุณเป็นคนแรกคนที่เคยรักคนที่เคยห่วงใยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเศร้าใจหรือเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้ดั่งใจกับตัวของเขาเองว่าทำไมเขาถึงทำในวันนั้นมีพลังงานไพ่เดวิลเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์เหนือกว่าความรู้สึกใช้ความคิด ไม่ได้ ในตอนนั้นนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลัง ใช้แต่ความรู้สึกที่มันหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวในพลังงานไพ่เดวิลคือพลังงานไพ่กิเลสการหลงไปในชั่ววูบแห่งอารมณ์และความรู้สึกการที่เคยสัญญาการที่เคยผูกพันกันไว้ในวันที่เขากลับมาแล้วเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างแห่งความเป็นจริงเขากำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดมากทุกข์ใจมากเศร้าใจมากในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เพจอวาดความห่างไกลการทักทายการติดต่อเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยาก กำลังอยากส่งข้อความหรือติดต่อข้อความมาหาคุณเขาอยากรู้ใจของคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังเปิดโอกาสว่าคุณยังให้อภัยกับคนที่เคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมากลับมาแก้ไขตัวของเขาเองหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่10เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความเข้มแข็งของคุณคุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาเพราะกับอดีตที่ผ่านมาเราทำด้วยใจเราทำด้วยความรู้สึกในเมื่อคนไม่รักกันในเมื่อเราที่จะปล่อยไปคนที่เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หมดรักหมดใจไปในวันที่เขากลับมาในปัจจุบันเป็นฝ่ายเขาที่โหยหาคุณมากเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณมากเป็นฝ่ายเขาที่อยากพบเจอหน้าคุณเป็นฝ่ายเขาที่อยากได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงรอยยิ้มได้ยินเสียงที่คุณเคยพูดคุยกับเขาในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่จัตติกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงการกระทำในตอนนี้มีคนที่ได้รับบทเรียนหรือได้รับกรรมที่เขาทำไปแล้วไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพ่ายแพ้กับความรู้สึกพ่ายแพ้กับหัวใจ ที่คุณมอบให้กับเขาในวันนั้นนะเขายอมพ่ายแพ้กับคนที่รักเขากับคนที่แคร์เขาเขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันที่เขาเคยพูดคำมั่นคำสัญญากับคุณว่าเราจะไม่ทิ้งกันว่าเราจะดูแลกันเราจะอยู่ในวันที่ทุกข์สุขสมหวังไปด้วยกันนะในตอนนี้เขาอยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขาเคยผิดสัญญาไปในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมา ชัดเจนอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะมีพลังงานไพ่การที่เราเป็นครอบเป็นครัวกันการลงหลักปักฐานการสร้างอนาคต Queen of Cup ราชินีถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่อารมณ์และความรู้สึกหัวใจที่เคยบอบช้ำคุณขอคืนมาในเมื่อคนคนหนึ่งไม่แคร์ในเมื่อคนคนหนึ่งไม่สนใจในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่จะมอบหัวใจให้คนที่รักให้กับคนที่แคร์ให้กับคนที่ ชัดเจนให้กับคนที่ไม่ผิดสัญญากันอีกนะการที่กลับเข้ามาคราวเนี้ยการมีข้อตกกันลงกันการเคลียร์ใจกันหรือเป็นฝ่ายเขาที่ตามง้อตามตื้อตามอ้อนวอนคุณอยู่นะหรือการที่คุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความเปลี่ยนไปของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The Lover การกลับมาเห็นในความเป็นจริงและการกลับมาเห็นในตัวตนการกลับมารักตัวเองในเมื่อคนคนหนึ่งคนคนนั้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจกำลังเสียดายกำลังเจ็บปวดในวันที่เขากลับมาเห็นในทุกๆสิ่งว่าเขาขาดคุณไม่ได้เขาแคร์คุณมากในตอนนี้มันเหมือนใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดทำไมเขาถึงอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกของเขาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังไว้เยอะทำผิดหวังไว้มากยิ่งเขาพยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ความรักยิ่งเพิ่มพูนความรักยิ่งทวีคูณในความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ใจมากในตอนนี้นะขอดูพลังงานไพ่ ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับเขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะ ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Cup นะ Knight of Cup เป็นพลังงานไพ่ความไม่เติมเต็มความไม่ห่วงใยในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงวันที่คุณเติมเต็มวันที่คุณห่วงใยวันที่คุณเติมเต็มทุกๆอย่างให้กับความรักกับความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่ความเอาใจใส่และการกลับมามีความสุขและการกลับมาเห็นความสุขที่แท้จริงหรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับเดือนและดาวฝากคำขอโทษมาหาคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญนะ8เหรียญคือพลังงานไพ่การที่เขาจะกลับมาทำเพื่อคุณในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจในวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์เขาอยากมีคุณในการกระทำในทุกสิ่งทุกๆอย่างในความเข้าใจในความผูกพันในความผูกมัดตอนนี้เขาจะแสดงถึงความรู้สึกในความรักและความสัมพันธ์ให้กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน7ไม้เท้านะการปิดกั้นการมีกำแพงคนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์กับคนที่เขาเอาใจใส่เขาจะไม่ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักกับคนที่เขาผูกพันได้หรือการที่เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์ในคำพูดคำจาในความคิดในความรู้สึกในความรู้สึกที่ลึกๆของคนคนหนึ่งเขาจะแคร์ความคิดของคุณเขาจะแคร์ความรู้สึกเขาจะเห็นในความรู้สึกของคุณว่าตอนว่าคุณเป็นยังไงบ้างเขาจะทำให้คุณมีความสุขเขาจะทำให้คุณมีความอบอุ่นมีพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความคลั่งรักความผูกพันความหึงหวงความหวงแหนในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่หวงคุณเป็นฝ่ายเขาที่หึงคุณเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาแล้วเป็นฝ่ายเขาที่จะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเพราะกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาไม่มีใครที่เหมือนคุณไม่มีใครที่เข้าใจเขาไม่มีใครที่ห่วงใยเขาในวันที่เขาไปแล้วเหมือนเขาไปเป็นฝ่ายที่ห่วงใยกับใครสักคนหนึ่งแต่ใครคนนั้นเขาไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจคือบทเรียนที่เขาทำไว้กับคุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่ได้รับบทเรียนแล้วนะมีพลังงานไพ่ Devil นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Death นะ Death คือการพลัดพรากแห่งความรักความสัมพันธ์ในเส้นทางเดินเขาไม่อยากพลัดพรากกับคุณอีกแล้วเขารู้ว่าความพลัดพรากแห่งความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงเขาอยากพรากรักกับคุณด้วยความผูกพันด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ด้วยการดูแลด้วยการห่วงใยด้วยการทำไปด้วยกันนะ Eight of Cups คือการเริ่มต้นความรักเหมือนความเปี่ยมล้นเหมือนการกลับมาและเห็นในหัวใจที่เราเปี่ยมล้นไปด้วยกันความอบอุ่นการดูแลและการห่วงใยในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณว่าเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณหรือการที่มีคนคนหนึ่งอยากเดินทางไปหาคุณนะมีพลังงานไพ่7ไม้เท้านะเป็นพลังงานไพ่การที่มีพลังงานไพ่การ การที่คนคนหนึ่งกำลังคิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มันเหมือนกับการที่คุณมีกำแพงกับเขาไปเขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกับคุณยังไงมันเหมือนความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวว่าคุณคิดอะไรอยู่ในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแอบมองแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ Three of Pentacles นะ Three of Pentacles คือพลังงานไพ่การกลับมาพูดการกลับมาคุยการกระทำแสดงผลถึงความรู้สึกการกระทำตรงกับทุกสิ่งทุกๆอย่างแห่งการกระทำของคนคนหนึ่งที่กลับมาทำเพื่อคุณเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณมีเรื่องราวมากมายที่เขาเคยคุยกับคุณที่เขายังไม่ได้ทำให้คุณ ในตอนนี้เขาอยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกๆอย่างด้วยการดูแลด้วยความทุ่มเทนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความผูกพันการที่คนคนหนึ่งรักกันมากหรือการที่เขารู้ว่าเขารักคุณมากในวันที่สายไปหรือเปล่าในวันที่คุณเลือกที่จะเดินหน้าในวันที่คุณเลือกที่จะปล่อยจะมีคนที่กลับมายื้อจะมีคนที่กลับมาล้างจะมีคนที่อยากบอกคุณว่าเขารักคุณมากก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปการที่เรารักกันแล้วความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักแค่การเริ่มต้นอยู่ร่วมกันความดูแลและความห่วงใยในเส้นทางเดินในทุกๆก้าวที่เราเดินไปพร้อมๆกันนะเป็นไพ่แห่งการที่ต่างฝ่ายต่างห่วงใยต่างฝ่ายต่างเดินก้าวไปในเส้นทางเดินเขาอยากเห็นในวันที่คุณมีความสำเร็จเขาอยากอยู่ร่วมกับความสำเร็จที่คุณมีความสำเร็จในวันที่เขามีเป้าหมายเขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมเดินในเส้นทางเดินและเป้าหมายที่คุณกับเขาเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินด้วยกันมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การริเริ่มการหาโอกาสหรือการเรียนรู้กันใหม่หรือมีคนที่อยากวนย้อนมีคนที่อยากเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรักและความห่วงใยกับความรู้สึกอารมณ์และความรู้สึกของคนเราเปลี่ยนได้ในวันที่เขากำลังเหมือนกำลังคิด เยอะคิดมากเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าคุณค่าแห่งหัวใจที่คุณมอบให้เขาในวันนั้นคือหัวใจที่เติมเต็มคือหัวใจที่รักเขาคือหัวใจที่เต็มที่นะมีพลังงานไพ่การความอึดอัดความว้าวุ่นความไม่สบายใจสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ มีไพ่พลังงานไพ่การที่เขากลับมายอมคุณในทุกๆอย่างนะสิงโตที่เข้มแข็งกลับมายอม ความรู้สึกที่อ่อนโยนสเตนคือคนที่เข้มแข็งแต่หัวใจเป็นความดูแลของคุณหัวใจที่รักใครแล้วเป็นหัวใจที่ดูแลและเอาใจใส่มอบให้กับคนที่รักมอบให้กับคนที่แคร์คนที่แคร์เราและคนที่รักเราในวันที่เขากลับมาเขาจะรักเรามากยิ่งขึ้นนะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เขาก็ยังไปต่อคุณไม่ได้หรือการที่ในทุกเรื่องราวในการเดินไปข้างหน้าต่างฝ่ายต่างเดินไปข้างหน้าเขาคิดถึงแต่เรื่องคุณว่าจะทำยังไง ให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปมีคนที่อยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ ความร้อนใจความร้อนรนมีคนที่กำลังร้อนใจมีคนที่กำลังร้อนรน มีคนที่เสียคุณไม่ได้เพราะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเสียใจมากในตอนนี้ในวันที่เขาโดดเดี่ยว Six of Cups เป็นพลังงานไพ่6ถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาสัญญาใหม่เป็นไพ่ในพลังงานไพ่ความรักและความห่วงใยและความผูกพัน คนที่กลับเข้ามาแล้วปรับเปลี่ยนคนที่กลับมาแล้วมาแก้ไข การกระทำที่เขาทำผิดไปนะเขาอยากบอกคุณว่าเขายังรักคุณอยู่เขายังผูกพันกับคุณมาก เขาอยากมีสัญญาที่ผูกมัดและผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะ สัญญา ในความรู้สึกในหัวใจและความรักและความผูกพันการหวนคืน และการหวนกลับของคนเดิมๆนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ